คันนี้เลยนะครับรถเข้าใหม่นะครับกับ Xpander Cross นะครับเป็นสีเทาดำแล้วเป็นรถพร้อมใช้งานเลยนะมี rack หลังคา roll bar นะครับเป็นของค่าย JRT Rack นะครับติดตั้งมาเรียบร้อยนะครับสำหรับรถ ครอบครัวขนาดกลางนะครับพร้อมลุยทุกสถานการณ์เป็นรถทรง crossover นะครับรุ่นนี้คือ Mitsubishi นะครับ Xpander Cross นะครับเป็นรุ่นท็อปพิเศษปี 2020 นะครับเดี๋ยวพาไปชมรายละเอียดพร้อมกันห้ามพลาดเลยนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้อยู่กับผมเนทอโต้ นะวันนี้ผมมีรถเข้ามาใหม่หนึ่งคัน นะคือจริงๆ รถรุ่นนี้ยิ่งทำยิ่งสวย นะครับ เพราะว่าตัวสไตล์โครงสร้างตัวรถด้วยนะครับ แล้วก็พวกเวลาติดออปชันเสริมเข้าไปจะทำให้รถดูแบบน่าใช้งานมากขึ้นเนาะสำหรับรุ่นนี้ก็คือตัว Mitsubishi นะครับเป็น Xpander Cross นะครับคันนี้ปี 2020 นะครับ warranty ศูนย์ยังเหลือนะครับ เลขไมล์อยู่ที่ 28,000 กิโลนะครับป้ายแดงมือเดียวไมล์28,000นะครับได้ตัวรถเป็นสีเทาดำนะ เป็นสีเทาแบบว่ายอดฮิตเลย นะครับ เป็นสีเทาดำรถปี 2020 นะครับ ราคาเพียง 655,000 บาทนะครับ 655,000 บาทนะครับ กับ Mitsubishi Xpander Cross นะครับ สีเทาดำคันนี้มีล้อแม็ก มี rack หลังคาให้ด้วย นะครับ มี rack หลังคาให้ด้วยนะครับ ของ JRY นะ rack นะ เดี๋ยวไปชมพร้อมกันว่าคันนี้เป็นยังไงบ้างนะด้านหน้าไฟของ Cross เนี่ยเป็นเอกลักษณ์เลยนะ มิตซูชอบทำไฟรถแบบนี้ นะเป็นไฟดวงเล็กๆนะครับ แต่ให้ความสว่างชัดมาก เพราะว่าเป็นตัว LED นะครับ แสงที่ส่องสว่างมาจากไฟตรงนี้นะผมบอกเลยว่าสุดยอดนะครับ ไฟตัดมงตัดหมอกทุกอย่าง นะครับ แล้วก็ไฟเลี้ยวอย่างเดียวที่เป็นหลอดไส้นะครับสำหรับคันนี้ตัวกระจังด้านหน้าที่เป็นโครเมียมดีไซน์สวยหรูนะครับ นะกระจังหน้าโครเมียมโลโก้มิตซูบิชิอยู่ครบ คันนี้เป็นรถป้ายแดงมือเดียว นะครับ รถสวยมากๆนะครับกับ Xpander Cross นะครับ 1.5 นะครับ คันนี้เป็นเครื่องยนต์ 1,500 ซีซีนะครับ มีล้อแม็กมาด้วยนะ จริงๆล้อแม็กตัวนี้เป็นลายเหมือนตัว BBS นะ เป็นลายเหมือนตัว BBS ถ้าใคร พอจะทราบเรื่องลายล้อแม็กนะครับ คือลายตัวล้อแม็กเนี่ยเป็นลาย BBS นะครับ แต่อันนี้น่าจะไม่ใช่ BBS แหละ เพราะว่าด้วยโทนสีหรืออะไรต่างๆนะครับ แต่ว่าพอใส่กับรถคันนี้แล้วลงตัวมากๆนะครับ ทั้งสีตัวรถนะ แล้วก็ ชุดบอดี้ด้านล่างตรงนี้ที่เป็นสีดำด้านนะครับ มาควบคู่กับล้อแม็กที่เป็น two-tone นะ อันนี้เป็นแม็กชิ้นเดียวนะครับ นะเป็นแม็กชิ้นเดียว นะ ถ้าเป็น BBS แท้มันจะเป็นแม็ก2ชิ้นมันจะถอดได้นะโขกขอบข้างในกับด้านนอก นะครับ คันนี้รัดด้วยยางโอตานิ นะรัดด้วยยางโอตานินะครับ เป็นดิสเบรกนะคู่หน้านะครับ แล้วก็ซุ้มล้อ นะเป็นแบบแปะมา ถ้าดูอย่างเงี้ยจะคล้ายๆเหมือนCorolla Cross นะครับพวกดีไซน์ชุดโป่งล้อตรงเนี้ย จะเหมือนพวก Toyota Corolla Cross นะครับแต่คันนี้คือ Xpander Cross นะจริงๆรุ่น Cross ก็คือรุ่นพิเศษนั่นแหละนะครับเสา A เสา B นะช่องตรงนี้ก็ติดเป็น Kevlar มานะครับกระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้าแล้วก็เป็นไฟเลี้ยวแบบ LED นะครับดวงเล็กๆนะครับกันสาดตัวนี้เป็นสีดำด้าน นะครับเป็นกันสาดสีดำด้านนะครับของ Xpander เลยนะครับเสา B ก็แปะเป็น Kevlar มาให้ นะครับกุญแจเป็น Smart Keyless นะครับมาพร้อมระบบ Immobilizer นะครับ นะผมชอบมากเลยนะคันนี้คือตรงเนี้ยช่วง rack คือช่วง rack หลังคามันลงตัวมากนะตัวนี้มันเป็น rack เดิมนะติดรถมานะครับแล้วเขาก็ไปติดตัวเนี้ยเสริมเข้ามานะมันเป็นของค่าย Carry Boy นะของ JRY นะถ้าจำไม่ผิดน่าจะ JRY นะครับแล้วก็ไปติด rack เนี้ยคือสามารถขนของขนสัมภาระได้เลยนะถ้าใครที่เป็นชอบแบบพวกนักเดินทางนะท่องเที่ยวนะครับเนี่ย JRY rack นะครับ ผมบอกเลยว่าคุ้มค่าแน่นอนนะเพราะว่าไหนจะได้ตัว rack ได้ตัวล้อแม็กและรถที่เป็นทรงแบบเนี้ยขับสนุกนะเพราะว่าไม่ต้องกลัวว่ารถจะติดหล่มติดอะไรนะเพราะว่าตัวรถอะเป็นทรง crossover ก็คือ รถเป็นทรงยกสูง นะครับสูงจากพื้นนี่ เกือบ60 เซนเลยนะระยะความสูงจากพื้น นะครับนะด้านหลังก็จะมีโป่งล้อเช่นกันนะมีโป่งล้อมาให้เช่นกันนะด้านหลังเป็นดรัมเบรก นะครับด้านหลังเป็นดรัมเบรกคันนี้รัดด้วยยางโอตานิปี 2023 นะครับยางปี 2023 นะครับฝาท้ายเป็นไฟฟ้านะครับสำหรับ Xpander Cross คันนี้ฝาท้ายเป็นไฟฟ้าแล้วก็เซ็นเซอร์ 2 จุด นะครับฝาท้ายไฟฟ้าเซ็นเซอร์ 2 จุด นะครับ พร้อมตรงตัวเนี้ยที่เขาเรียกว่าคาดหลังแล้วกันนะ คันนี้มันเป็น gloss high black นะเป็นสี gloss high black หรือสีดำเงา นะครับ นะพอแปะโลโก้มิซูลงไปตรงนี้ปุ๊บโลโก้มิซูเด่นเลยโดดขึ้นมาเลยนะเพราะว่าตัวนั้นเป็นสีดำเงา นะไฟท้ายเป็น LED นะครับมีไฟเลี้ยวอย่างเดียวที่เป็นหลอดไส้เหมือนด้านหน้า นะครับไฟเบรกรุ่นที่3นะนี่เป็นไงตกแต่งมาอย่างสวย นะครับ wrap เข้าไปเป็น Kevlar นะครับแล้วก็จะให้เห็นแค่คำว่า Xpander อย่างเดียว ผมบอกเลยว่าคันนี้นะใครได้ไปคุ้มมากๆนะครับยิ่งภายในนะไม่ว่าจะเป็นตัวกล้องระบบความปลอดภัย นะเป็นกล้องหน้าอย่างเดียวแล้วติดมา3ตัว นะสุดๆเลยนะ diffuser ด้านล่างเป็นสีเทา ตัดกับสีดำนะครับพร้อมเซ็นเซอร์2จุด นะครับตัวนี้เป็นกุญแจ smart keyless นะครับมีกล้องถอยอะไรให้เรียบร้อยนะครับมีกล้องถอยหลังให้เรียบร้อย นะรถสวยนะเดี๋ยวผมเปิดฝาท้ายให้ดูมันเป็นมือเปิดเหมือนปกติแหละนะครับแต่ว่ามันเป็นฝาท้ายไฟฟ้านะมันเป็นมือเปิดแบบเนี้ย นะแต่ว่าเป็นฝาท้ายไฟฟ้าซึ่งสะดวกสบายมากๆนะ paint mark ฝาท้ายยังอยู่นะฝาท้ายเดิมเม็ดอาร์คเดิมครบนะเวลาปิดก็กดตรงนี้ นะ ตอนแรกผมไม่รู้ด้วยว่ามันเป็นฝาท้ายไฟฟ้า นะพอดีเมื่อกี้น้องเดินมาบอกว่าคันนี้เป็นฝาท้ายไฟฟ้านะพี่เพราะว่าปกติ Xpander มัน ไม่ค่อยได้ดูเยอะเท่าไหร่นะครับเนาะอันนี้ต้องขออภัยด้วยนะแล้วก็ตัวนี้เป็นอาร์คเดิม นะครับผมเห็นรถคันนี้มันใหม่รถปี 20 นะเลขไมล์ 20,000 นะครับก็เลยนำมารีวิว นะครับถ้าผิดพลาดตรงไหนต้องขออภัยด้วย นะครับเนี่ยหัวน็อตไม่มีขยับฝาท้ายโครงสร้างเดิมนะครับเม็ดอาร์คเดิมครบหมดนะเห็นไหมครับตัวบนแก้มโครงสร้างตัวถัง นะครับสวยๆ นะครับรถที่ใส่พรมกระดุม diamond cut แบบเนี้ย มันทำให้รถดูหรูดูแพงดูดีมากๆนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวห้องเก็บสัมภาระเองก็ดีนะครับหรือว่าจะเป็นตัวเบาะ นะอันนี้ก็จะเพิ่ม ห้องเก็บได้เยอะเลยนะครับจะเก็บหนังสือรองเท้ากระเป๋าของจุกจิกได้เลย นะครับแล้วตัวเบาะของ Xpander เนี่ยลักษณะการพับอะไรต่างๆก็จะเหมือนตัว Pajero นะครับจะเหมือนตัว Pajero ก็คือจริงๆมันแทบจะถอดร่างของ Pajero ออกมานะพวกภายในห้องโดยสารเนี่ยไม่ว่าจะเป็นตำแหน่งที่วางแก้ว นะซ้ายและขวาแล้วก็การพับของเบาะพับแบบนี้ดีนะครับมันจะเพิ่มห้องเก็บสัมภาระได้เยอะนะถ้าพับแถวกลางลงไปก็เอาที่นอนลมใส่เข้าไปก็นอนได้เลย นะฝาท้ายไฟฟ้านะครับปิดไฟฟ้า นะมีการหนีบให้นะครับกับ Xpander Cross คันนี้ผมบอกเลยว่ารถครบมากรถครบมากๆนะคือแบบราคา 655,000 บาทอ่ะ ใครได้ไปคันนี้ก็ไม่ต้องทำอะไรต่อเลยนะ จัดการมาให้หมดนะดูมีจอกงจอกลางมีแอร์หลังมีพรมกระดุม diamond cut ล้อแม็ก rack หลังคามีให้ครบแล้ว นะครับจบในคันเดียวเลยนะกับ Xpander Cross คันนี้ปี 2020 นะครับรถยังมี warranty ศูนย์อยู่ นะครับแผงประตูอย่างสวยนะครับไร้ริ้วรอย นะครับ กระจกไฟฟ้า 4 บาน นะครับ มีแอร์หลังนะ เบาะเป็น manual นะครับเป็นรถใช้งานนะครับไม่ต้องไปเน้นเบาะไฟฟ้านะครับเอาจริงๆเบาะ manual ก็เหลือๆนะครับอันนี้คือเบาะที่นั่งแถว 2 ที่เซ็ตไว้ปกติเลยนะครับดู legroom นะ เหลือมากนะเหลือมากๆช่วงนี้ คือแบบนั่งแล้วก็ยืดขาได้สบาย นะครับ นะถึงบอกว่าคันนี้คุ้มนะเนี่ยพอพับเบาะแถวนี้ลงมาข้างหนึ่งใช่ไหม นะดูความระนาบมันจะเป็นระนาบเดียวกันหมดเลยเหมือนที่ผมแจ้งว่าถ้าเกิดพับลงมาเนี่ยมันยาวมาก นะครับเวลาจะขึ้นก็พับปุ๊บแล้วก็กระดกสวิงไปข้างหน้าเหมือนตัว Fortuner นั่นเองนะครับตัวโครงสร้างตัวรถรับประกันตลอดอายุการใช้งานนะครับเรามีตัวประกันเครื่องยนต์และเกียร์ให้ทุกคัน1 ปีนะครับ เนาะเบาะไฟฟ้าเอ้ยเบาะไฟฟ้าเบาะหนังเป็นสีโทนดำแดงนะครับเป็นสีโทนดำแดง นะ เป็นสีโทนดำแดงเลือดหมูแบบนี้ นะครับเนาะโครงสร้างไม่ต้องตรวจสอบเลยนะรถปี 20นะครับไม่มีกระทบแน่นอนดูนะครับด้านข้าง นะครับหรือว่าจะเป็นหลังคา นะครับ รถสวยอยู่แล้วนะครับการันตีนะดูนะเม็ดองเม็ดอาร์ค คมสันชัดเจนอันนี้ฝั่งคนนั่ง นะครับเป็นรถ standard เดิมโรงงานนะครับคุ้มๆ 655,000 บาทนะครับแอร์ด้านหน้ามี4ช่องนะแล้วก็มีแอร์ด้านหลังมีจอตรงกลางให้ด้วย นะครับแอร์หลังสั่งเปิดปิดแยกได้เลยนะเปิดปิดจากตรงคนนั่งได้แถว2ได้เลยนะครับมีจอ entertainment ให้อีกนะเมื่อกี้ผมลืมพาดูเนาะนะครับด้านหน้าก็เป็นจอ Android นะครับจัดการ จัดให้ใหม่แล้วนะเชื่อมต่อบลูทูธ USB สะท้อน YouTube ขึ้นไปได้เลย นะเปิดดูหนังฟังเพลงได้สบายๆนะกับจอ Android สมัยนี้ นะครบเครื่องนะระบบแอร์เป็น manual นะครับแอร์เป็น manual ระบบเกียร์เป็นออโต้ นะครับเกียร์เป็นออโต้ นะครับที่เท้าแขนขนาดใหญ่เบรกมือเป็นเหมือนรถเก๋ง นะครับป้ายแดงมือเดียว รถสวยมากนะครับรถสวยมากนะตอนนี้รถโอนเข้าบริษัทเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับกับ Xpander Cross คันนี้เดี๋ยวผมพาไปชมฝั่งคนขับแป๊บหนึ่งเนาะแล้วก็เดี๋ยวดูห้องเครื่องกันเพราะว่าคันนี้เป็นตัวเครื่องยนต์ 1,500 นะครับเป็นตัวเครื่องยนต์ 1,500 กุญแจ Smart Keyless นะเป็นเครื่องยนต์ 1,500 ปุ่ม Push Start นะครับมีแจ้งเตือนการชนแล้วก็ Traction Control แล้วก็อันนี้ปุ่มเปิดปิดฝาท้ายกระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้าปุ่ม Push Start นะครับเลขไมล์ 28,000 กิโล เลขไมล์ 28,000 กิโล เป็นไงนะสวยมากมีระบบล็อกความเร็ว นะมี cruise control ให้เนี่ยมี cruise control ฝั่งนี้เป็น Entertainment นะครับปรับ พวกวิทยุอะไรต่างๆนะเซ็ตค่าให้เรียบร้อย นะครับใครได้ไปนะผมบอกเลยคุ้มสุดๆกับ Xpander คันนี้นะรถเนียนมากนะครับรถเนียนมากจริงๆนะขนาดเครื่องยนต์ 1,500 เนี่ยกับรถแค่แบบนี้ ไปได้สบายๆนะครับไปได้สบายๆเครื่องยนต์เป็น4สูบเรียง นะครับเครื่องยนต์เป็น4สูบเรียง นะรถป้ายแดงแท้ๆเนี่ยห้องเครื่องแห้งกริบอย่างนี้ นะครับโครงสร้างตัวรถเดิมๆนะครับส่องลงไปด้านลงด้านล่างยางแท่นกลมแท่นเครื่องเห็นหมดชัดเจน นะครับรถไม่มีพลิกคว่ำจมน้ำชนหนักแน่นอนนะ ผมจะไม่พูดว่าไม่มีพลิกคว่ำจมน้ำชนหนักเลยดีกว่า นะครับเพราะว่ารถทุกคันเราการันตีผมพูดตรงนี้แล้วก็ตังหงิดตังหงิดในใจนะรถเราสวยขนาดนี้ นะครับใครผิดหวังไปใครผิดหวังใครไม่ได้ไปนะผิดหวังแน่นอนนะครับ โครงสร้างตัวรถเราการันตีอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นลูกค้าสบายใจได้แน่นอนนะครับหลายๆที่ก็อาจจะพูดว่าตัวรถไม่มีกระทบไม่กลับสีไม่ตัดแต่งตัวถังไม่มีใครเขาทำแล้วครับแบบนั้น รถทุกวันนี้นะครับ เขา แข่งกันที่ ของแข่งกันที่คุณภาพนะครับไอตัวรถมันไม่มีชนอยู่แล้วนะทุกที่อันนี้ก็แจ้งตรงๆนะครับไม่มีชนไม่มีชนหนักนะไอเรื่องเก็บงานสีมีแน่นอนนะครับ เพราะว่ารถมันเป็นสะเก็ดหินนะครับมันจะเนียนกริบเหมือนป้ายแดงเลยก็ไม่ได้นะคันนี้ก็ ราคาประหยัด 655,000 บาทถ้าใครสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับตามเบอร์ขึ้นโชว์ไว้ด้านล่างขอบคุณครับ